บุญสืบสานประเพณีนะคะ จังหวัดน่านเนี้ยก็มีวัฒนธรรมต่างๆ ที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าแปลงนาข้าวแสงทองรีสอร์ทบ้านศพกรค่ะอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนายอำเภอเชียงกลางนะคะ นั่นก็คือท่านนายอำเภอทิติปกรณ์แสงสุวรรณเปิดกิจกรรมปลูกข้าวนาบุญปีสามกับโครงการชวนกันทำดีเพื่อสืบสานประเพณีวิถีชีวิตแบบเกษตร ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เยาวชนค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนอกฤดูกาลด้วยกับเสน่ห์น่านหน้าฝนนะคะ เพื่อสร้างกระแสนำร่องแก่ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้านเกษตรปลอดภัย รวมถึงการลดใช้สารเคมีด้วยค่ะ
ภายในงานค่ะคุณผู้ชมมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่คุณผู้ชมเห็นจะมีการสาธิตการไถนาใช้ควายไถแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมด้วยการดำนาปลูกข้าวนาบุญค่ะซึ่งการเก็บเกี่ยวจะนำข้าวสารมอบให้กับโรงเรียนและผู้ยากไร้ค่ะมีการแข่งขันดำนาด้วยนะประกวดส้มตำลีลาประกวดนางงามส้มตำการแข่งขันจับกบน่าสนใจมากๆรวมถึงจัดกิจกรรมนี้จัดขึ้นในรูปแบบของวิถี New Normal ค่ะจังหวัดน่านเองก็เป็นจังหวัดที่มีหลากหลายภูมิศาสตร์นะมีทั้งป่ามีเขามีน้ำตกถ้ามีโอกาสช่วงหยุดยาวนี้ขึ้นไปเที่ยวที่จังหวัดน่านกันเก็บภาพมาฝากพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะรวมถึงกิจกรรมที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าส้มตำที่เป็นส้มตำลีลาจริงๆ ถ้าเกิดว่ารีบรับประทานเนี่ยรอส้มตำครกนี้ไม่ได้นะคะคุณเขารำกันอยู่แบบนี้เขามีโยนครกโยนสากรู้สึกตัวอีกทีครกอาจจะไปทางสากอาจจะไปทางก็ได้นะคะ
ไม่ได้